สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับภูผานะครับคูโบต้าบ้านดุงนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มีรถเข้ามาใหม่นะครับผมพิเศษมากเลยอันนี้พูดง่ายว่าสภาพนางฟ้าสุดๆไปเลยนะครับผมคันนี้จะไม่พูดอะไรมากนะครับผมให้ดูนะครับคันนี้เข้าให้สินค้านะผมเขาขายตัวเองไปเลยคันนี้ปีรถนะครับผมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าอ่ารถใช้งานมาปีเดียวปีนี้ปีหกหกนะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัว เอส พี นะครับที่สำคัญชั่วโมงการใช้งานโอ้โห น้อยสุดๆไปเลยนะครับผมสองร้อยเจ็ดสิบห้าชั่วโมงนะครับผมนี่นะครับแต่ว่าข้อตินิดนึงครับผมเดี๋ยวเราให้ดูนะครับ นี่ครับก็ยางเขาตรงนี้นะครับผมตีนิดนึงไปเหยียบน่าจะของมีคมมานะครับ อ่าแต่ว่าก็ไม่ส่งผลต่อการใช้งานมากนะครับผมนี่เครื่องเราไม่เคยแกะเลยนะครับ นี่เราให้ดูนะครับผม ตัวนี้รถมาจากไหนโอ้ป้ายทะเบียนหลุดนะครับผมแต่ว่าดูแล้วเป็นรถไล่นะครับผม อ่าคันนี้สามารถดาวเริ่มต้นนะครับผมถูกๆเลยนะครับ อ่าดาวเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะครับผมมีอ่าสามารถผ่อนสูงสุดได้หกปีนะครับผมก็จะมีงวดย่อยเดือนละ สองพัน สองพัน นะครับพอถึงรอบปีเราสามารถนะครับผมก็จะจ่ายนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับผมมีก่อนก็สามารถจ่ายก่อนได้นะครับหรือว่าจะสะดวกนะครับผมเป็นงวดรถยนต์แบบนี้ก็ได้เหมือนกันอ่าก็ผ่อนเป็นรายเดือนนะครับผมเหมือนงวดรถยนต์ก็จะตกเดือนละ หนึ่งหมื่น นะครับผมกับอ่าเก้าร้อยบาทนะครับผมอันนี้ข้างๆเป็นอะไรรถใหม่นะครับผมนี่ให้ดูเทียบกันเลยนะครับ เป็นไงครับผมก็พูดง่ายว่าไม่แตกต่างกันเลยนะครับคันนี้นะครับผมเราจะไปตรวจเช็คให้ใหม่นะครับถ้ามีลูกค้าจองแล้วนะครับผม นี่ส่วนรถใหม่นะครับผมระหว่างมือหนึ่งมือสองจะต่างกันเยอะไหมก็อันนี้ดาวอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทอุปกรณ์ครบนะครับผมตัวนี้ดาว ห้าหมื่น บาทได้ผ่านหน้าผ่านหลัง นะครับผมสำหรับตัว แอล ห้าสิบ เนี่ยดาวอยู่ที่ เจ็ดพัน ค่างวดเป็นไงงวดย่อยเดือนละ สองพัน สองพัน นะครับพอถึงรอบปีจ่าย หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน บาทแต่ว่าอันนี้ผ่อนแปดปี นะครับผมค่างวดนะครับผมรวมๆเบ็ดเสร็จกันแล้วนะผมก็จะต่างกันอยู่เกือบ สามแสน เลยอ่าเป็นไงแต่ว่าคันนี้นะผมใหม่ๆเลยนะครับรถปีเดียวก็พูดง่ายว่าเหมือนได้รถใหม่นะครับ เดี๋ยวภูผาลองรถให้ดูกันสักหน่อยนะครับอันนี้มีท่อไอเสียติดให้ด้วยนะครับ นี่คันนี้นะครับผม โอ้ยสีเดิมๆสวยมากเลยนะครับผมตัวนี้ ลองขับรถให้ดูกันสักหน่อยครับ พุ่งเร็วพุ่งดีมากเลยนะครับ แวบ ยอดไปเลยนะครับ อ่า ก็เครื่องแน่นดีมากๆเลยนะครับ โอ้โห ตัวนี้แทบจะไม่ทำอะไรมากเลยนะครับ ถ้าว่ามีคนจองก็เปลี่ยนถ่ายนะครับผมของเหลวแล้วก็ตรวจเช็คต่างๆนะผมไม่เยอะนะครับผมอ่ะโอเคนะครับ ถ้าว่าลูกค้าสนใจนะผมก็ติดต่อมาหาภูผาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง นะครับ ศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์สามห้าสี่ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะครับผมใช้บัตรกับทะเบียนบ้านคนซื้อแล้วก็คนค้ำหนึ่งคนนะครับอ่าแค่นี้ลูกค้าก็ออกรถได้ไปเลยนะผมเป็นคันๆไปนะครับอ่าถ้าว่าถูกใจนะครับก็ฝากกดไลค์หน่อยนะครับผมกด subscribe นะครับกดกระดิ่งให้กับช่องคูโบต้าบันดุงนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับภูผาก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย